ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600/600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวย New Normal Auction Super Number หมวดกม การเงินมั่งคั่งการงานมั่นคง ปิดประมูลวันเสาร์ที่ 22 มกราคม 2565 ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น
เปิดหลักฐานคดีฆ่าสองเสือโคร่งอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิหน่วยพญาเสือลงพื้นที่ร่วมคลี่คลายคดีปม 5 นายพรานโหดใจบาปนำซากวัวล่อเสือออกจากป่าแล้วฆ่าสับเอาเนื้อแร่เอาหนังด้านหน่วยพญาเสือและสปป.1 ภาคกลางเตรียมเข้าศาลคดีส่วน 5 นายพรานโหดเตรียมเข้ามอบตัว 10 นาฬิกาวันนี้ความคืบหน้ากรณี 5 นายพรานใจโหดตั้งแคมป์นำวัวมาเป็นเหยื่อล่อสัตว์ออกจากป่ามาหากินเป็นอาหารแล้วใช้อาวุธปืนยิงเสือโคร่ง2ตัวนำมาแล่เนื้อแล้วถลกเอาหนังขณะนี้พนักงานพิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิกำลังเข้าจับกุมแต่กลุ่มนายพรานเกิดไหวตัวทันวิ่งหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดเหตุเกิดที่บริเวณป่าห้วยปีล็อกหมู่ที่ 4 ตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีในเขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิและป่าสงวนแห่งชาติเขาช้างเผือกช่วงวันที่ 8-11 มกราคม 2564 ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นวันนี้ 13 มกราคม 2565 นายเจริญใจชนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเปิดเผยว่าสำหรับของกลางที่นำไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปีล็อกเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการติดตามจับกุมกลุ่มนายพรานมาดำเนินคดีตามกฎหมายนั้นประกอบด้วยซากเสือโคร่งเพศผู้กับเพศเมียจำนวน2ซากอาวุธปืนลูกซองยาวยี่ห้อวินเชสเตอร์หมายเลขประจำปืน L1526415 จำนวน1กระบอกปลอกกระสุนปืนลูกซองจำนวน5ปลอก อาวุธปืนแก๊ปแบบไทยประดิษฐ์จำนวน2กระบอกพร้อมด้วยเครื่องกระสุนปืนลูกตะกั่วจำนวน176ลูกดินปืน2ขวดกับอีก1ถุงอาวุธปืนยาวขนาด.22ติดลำกล้องจำนวน1กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนขนาด.22จำนวน50นัดแผ่นแก๊ป150นัดซองพัสดุบริษัทขนส่งมีชื่อผู้รับพัสดุระบุชื่อดาวคงจิตวิวัฒน์ซองบรรจุยาลดความดัน1ซองผู้ป่วยชื่อนางโพเจ๊ไม่มีนามสกุลและระเบิดปิงปองจำนวน22ลูกสำหรับของกลางซากเสือโคร่ง2ซากมีดพก4เล่มไฟฉาย3อันแผงโซลาร์เซลล์พร้อมหม้อแปลง1ชุดสายชาร์จไฟฉาย2เส้นหม้อสนาม3ใบเปล5หลังเชือกกลม5เส้นเชือกแบน2เส้นสลิงฉีดยา2อันจอบ1เล่มเสียม1เล่ม ยากำจัดพยาธิสำหรับสัตว์ 1 ขวด ยาปฏิชีวนะสำหรับสัตว์ 1 ขวด แอลกอฮอล์ผสมฟ้าทลายโจร 1 ขวด เข็มขัดสนาม 1 เส้น คีมคีบ 1 อัน หน้ากากดำปลา 2 อัน และกรรไกร 1 อัน เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้แจ้งขออนุญาตจากพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปิล็อกเพื่อนำไปเก็บรักษาเอาไว้ตามระเบียบสำหรับการแจ้งความร้องทุกข์ในครั้งนี้นั้นตนได้มอบหมายให้นายวันชัยสูญคำและนายอุเทนบัวโรยเจ้าพนักงานพิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเป็นผู้แจ้งโดยได้แจ้งความกล่าวหาผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 มาตรา 14 วงเล็บ 2 และมาตรา 31 วงเล็บ 6 ในข้อหาฐานร่วมกันเก็บหาของป่าอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาติโดยมิได้รับอนุญาต และตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช 2562 มาตรา 19 วงเล็บ 3 มาตรา 43 ฐานร่วมกันล่อหรือนำสัตว์ป่าออกไปหรือกระทำให้เกิดอันตรายแก่สัตว์ป่าด้วยประการใดฐานร่วมกันเข้าไปดำเนินการกิจการใดๆเพื่อหาประโยชน์ตามมาตรา 19 วงเล็บ 6 และมาตรา 44 ฐานร่วมกันนำเครื่องมือสำหรับล่าสัตว์หรืออาวุธใดๆเข้าไปตามมาตรา 19 วงเล็บ 7 และมาตรา 45 ฐานยิงปืนหรือทำให้เกิดระเบิดหรือจุดดอกไม้เพลิงตามมาตรา 19 วงเล็บ 8 และมาตรา 44 ฐานทิ้งสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงซึ่งอาจทำให้เกิดเพลิงไหม้ตามมาตรา 19 วงเล็บ 9 และมาตรา 44 และตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ฐานห้ามมิให้ผู้ใดมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองหรือซากสัตว์ป่าตามมาตรา 17 และมาตรา 92 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากเกิดเหตุนายพนัชกรโพธิบัณฑิตผู้อำนวยการส่วนยุทธการด้านป้องกันและปราบปรามกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพญาเสือพร้อมทีมงานได้ลงพื้นที่เพื่อรวบรวมเก็บหลักฐานแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันนี้ 13 มกราคมนายมงคลชัยภักดีหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าหัวหน้าหน่วยพญาเสือจะเดินทางลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบหลักฐานด้วยขณะที่นายชาติชายศรีแพ้วหัวหน้าสำนักงานสนับสนุนการป้องกันและปราบปรามที่ 1 ภาคกลางได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมเก็บหลักฐานแล้วตั้งแต่วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าที่แท้นายพรานทั้ง 5 รายที่ลงมือก่อเหตุเป็นชาวบ้านในพื้นที่โดยจะเดินทางไปมอบตัวต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปิล็อกในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาที่จะถึงนี้หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป
นี่ตัวเมียใช่ป่ะ ดื้อกับอุเทนบัญชา ช่วยคุณ ทำไงให้มันอ่อนได้ไหม มีลายไม่ได้ โอ้โหแข่งหมดหลุดเลย อ้าวคุณไทยรัฐจำขาหลุด ก็เลยมันแข็งใช่มันดึงไม่ได้เลย เอาเท่าที่ถ่ายได้ก็ได้
มาแล้วค่ะได้แล้วค่ะ
เอาน้ำลูก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้านห้วยน้ำขาวบุกกุฏิทวงถามซึ่งก่อนหน้านี้ในที่ประชุมก่อนหน้านี้กรณีที่ทุบโบสถ์ที่อ้างว่าไม่ปลอดภัยรวมถึงเพื่อขอดูรายรับรายจ่ายกฐินและผ้าป่าของวัดบ้านห้วยน้ำขาวตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2564 ได้นับ 10 ล้านบาทเบื้องต้นยังไม่สามารถนำมาแสดงแก่ชาวบ้านได้จากกรณีอดีตเจ้าอาวาสวัดห้วยน้ำขาวลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสโดยไม่มีการแจ้งบอกชาวบ้านให้รับรู้และยังทิ้งโบสถ์ที่สร้างขึ้นใหม่ที่ยังไม่แล้วเสร็จหลังอดีตเจ้าอาวาสทุบโบสถ์เก่าทิ้งไปทั้งที่ชาวบ้านคัดค้านพร้อมขอตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดโดยก่อนหน้านี้ทางเจ้าคณะอำเภอเมืองกาญจนบุรีพร้อมรองเจ้าคณะเจ้าคณะตำบลผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนากาญจนบุรีร่วมเจรจาหารือกับผู้ใหญ่บ้านหมู่2และชาวบ้านหมู่ที่2ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยในที่ประชุมแจ้งว่าขอเวลา3วันจะนำเอกสารมาแจ้งให้ทราบล่าสุดผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้านรวมตัวบุกไปที่กุฏิเจ้าคณะอำเภอเพื่อทวงถามแต่ก็ได้รับคำตอบว่าให้ไปถามสำนักพุทธผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณวัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้ตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายภาคภูมิเมฆประยูรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลบ้านเก่านายธนายุทธพินิจมนตรีปลัดอำเภอเมืองกาญจนบุรีพร้อมตัวแทนกลุ่มชาวบ้านประมาณ30รายได้เดินทางเพื่อไปขอทวงถามความคืบหน้ากรณีที่ในวันที่5มกราคม 2565 ที่ผ่านมาทางเจ้าคณะอำเภอเมืองได้เข้าร่วมประชุมหาข้อยุติกรณีที่อดีตเจ้าอาวาสได้ทุบโบสถ์ทิ้งอ้างว่าไม่ปลอดภัยแต่ชาวบ้านได้เข้าไปตรวจสอบแล้วพบว่าเสาโบสถ์คลานหลังคาและอื่นๆยังอยู่ในสภาพปกติหากมีการบูรณะขึ้นก็จะสามารถใช้ปฏิบัติศาสนกิจพิธีให้กับชุมชนได้แต่ทางอดีตเจ้าอาวาสได้ทำการทุบทำลายไปเกือบทั้งหลังแล้วเตรียมจะมีการสมทบทุนสร้างโบสถ์แห่งใหม่ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันแต่เมื่อถูกชาวบ้านคัดค้านอดีตเจ้าอาวาสได้ขอลาออกจากวัดไปดื้อๆโดยไม่บอกกล่าวกับชาวบ้านทิ้งร้างทำให้ชาวบ้านไม่มีพระอุโบสถ ซึ่งที่ใช้ประกอบศาสนพิธีต่างๆเช่นการเวียนเทียนการสวดมนต์การทำสมาธิการอุปสมบทประกอบกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้ต่อไปชาวบ้านถึงต้องเข้าไปทวงถามเรื่องดังกล่าวและจากการที่ผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้านเดินทางไปทวงถามเจ้าคณะอำเภอถึงกุฏิในครั้งนี้ทำให้เจ้าคณะอำเภอเมืองถึงกับบอกว่าทำไมผู้ใหญ่บ้าน ต้องพาชาวบ้านมามากขนาดนี้ผู้ใหญ่มาเพียงคนเดียวก็พอแต่ชาวบ้านแจ้งว่าต้องการทราบจึงพากันเดินทางมาด้วยและก็ได้รับคำตอบจากเจ้าคณะอำเภอเมืองผู้ดูแลวัดห้วยน้ำขาวว่าโบสถ์มันทรุดโทรมหากเกิดแผ่นดินไหวก็อาจจะพังลงมาได้ทั้งๆที่จริงแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยชาวบ้านได้สอบถามว่าเรื่องรายรับรายจ่ายของวัดตามที่เจ้าคณะอำเภอได้แจ้งขอเวลา3วันโดยในที่ประชุมตั้งแต่วันที่5มกราคม 2565 มันล่วงเลยแล้วแต่ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนชาวบ้านจึงได้พากันมาทวงถามด้วยทางเจ้าคณะอำเภอแจ้งว่าเอกสารทั้งหมดได้มอบให้กับทางนางสาวนันทิราขวัญเมืองผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรีหมดแล้วทางชาวบ้านที่ไปดูสภาพเช่นนี้แล้วคล้ายกับการโยนเรื่องจึงได้ทำหนังสือไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อให้ช่วยติดตามเรื่องอีกทางต่อมาผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้านได้เดินทางยังศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีได้มีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนางสาวนันทิราขวัญเมืองผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนากาญจนบุรีออกมารับหนังสือจากกลุ่มชาวบ้านเพื่อเสนอให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีช่วยดำเนินการเร่งรัดอีกทางเพื่อความรวดเร็วเป็นที่พอใจกับชาวบ้านห้วยน้ำขาวต่อไป สำหรับชาวบ้านได้พาสื่อมวลชนเดินทางไปตรวจดูสภาพโบสถ์ที่ทิ้งร้างเหลือแต่เสาและโครงหลังคาโบสถ์โดยรักษาการเจ้าอาวาสไม่ได้อยู่ที่วัดเนื่องจากติดกิจนิมนต์ไปต่างจังหวัดชาวบ้านได้พาดูวัสดุประตูโบสถ์ที่ยังสมบูรณ์ถูกกองทิ้งรวมไว้รวมถึงรูปหุ่นขี้ผึ้งอดีตเจ้าอาวาสสมัยที่สร้างพระอุโบสถรวมถึงวัดแห่งนี้ขึ้นมาได้ถูกนำไปตั้งทิ้งบริเวณหน้าห้องน้ำทำให้ชาวบ้านได้พบเห็นถึงกับต่อว่าทำไมอดีตเจ้าอาวาสที่หนีไปจำวัดอยู่ในจังหวัดนนทบุรีถึงทำกันถึงขนาดนี้โดยชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ได้อยู่บนศาลาแต่ถูกนำลงมาตั้งไว้ในที่ไม่เหมาะสมชาวบ้านบอกจะต้องจัดพิธีแห่ไปรอบๆชุมชนก่อนนำไปตั้งประดิษฐานไว้บนศาลาที่เหมาะสมต่อไปโอกาสนี้นางสาวนันทิราขวัญเมืองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าช่วงก่อนหน้านี้ทางอดีตเจ้าอาวาสที่ไปอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีได้นำหลักฐานมาส่งมอบให้กับทางเจ้าคณะอำเภอโดยตนเองได้เดินทางไปร่วมรับทราบด้วยพร้อมได้แจ้งไปว่าขอให้ส่งเอกสารตามที่ประชาชนต้องการทราบให้ครบเป็นการเร่งด่วนด้วยโดยทางผู้อำนวยการสำนักพุทธแจ้งว่าวัดเป็นนิติบุคคลตนเองก็ไม่สามารถจะไปก้าวล่วงได้มากนักจะทำเท่าที่ทำได้หากประชาชนต้องการสิ่งใดตนเองก็จะเป็นคนประสานให้เป็นที่ชาวบ้านพอใจขอให้แจ้งมาส่วนหลักฐานที่เหลือตนเองได้แจ้งให้เร่งส่งมาให้ครบโดยเร็วแล้วสำหรับนายภาคภูมิเมฆประยูรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลบ้านเก่าซึ่งเป็นตัวแทนชาวบ้านได้กล่าวว่าเมื่อชาวบ้านต้องการทราบถึงรายรับรายจ่ายตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2564 รวมแล้วประมาณกว่า 10 ล้านบาท ไปอยู่ที่ไหนรวมถึงกรณีที่ทำการทุบโบสถ์จนชาวบ้านไม่มีสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจในชุมชนตนในฐานะผู้นำท้องถิ่นก็ต้องเดินทางออกไปทวงถามให้กับชาวบ้านได้หายข้อข้องใจเพื่อให้ชาวบ้านต้องได้รับความเป็นธรรมอีกทั้งต้องการสอบถามไปยังผู้ที่มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญกับอดีตเจ้าอาวาสหรือมาร่วมสร้างพระอุโบสถของวัดบ้านห้วยน้ำขาวหากท่านเจ้าภาพได้เห็นข่าวแล้วขอให้ท่านแจ้งข้อมูลมาได้ที่วัดตามหมายเลข 0631926259 และในครั้งนี้ตนเองรวมถึงชาวบ้านทั้งหมดได้เดินทางไปทวงถามเจ้าคณะอำเภอตามที่ได้ประชุมร่วมกันเมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาว่าจะนำเอกสารมาให้ชาวบ้านได้เห็นสรุปแล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้รับเอกสารใดๆทั้งสิ้นจึงได้มีการปรึกษากับชาวบ้านก่อนทำเรื่องไปส่งให้กับทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาญจนบุรีอีกทางเพื่อให้ช่วยเร่งติดตามเรื่องนี้ให้ชาวบ้านห้วยน้ำขาวได้รับความเป็นธรรมต่อไปสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีจะตั้งศูนย์ตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคโควิด -19 โดยการตรวจ ATK สำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายภายใต้แนวคิดตรวจเร็วเจอเร็วรักษาเร็วเศรษฐกิจฟื้นเร็วที่ศาลาขุนแผนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีได้มีการจัดตั้งศูนย์ตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคโควิด -19 โดยการตรวจ ATK สำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยงโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเนื่องจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการป้องกันและเฝ้าระวังในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยที่ผ่านมาได้มีการเปิดบริการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามสถานที่ต่างๆของจังหวัดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดแต่ได้มีประชาชนบางส่วนที่ยังไม่สะดวกที่จะเดินทางไปรับการฉีดวัคซีนหรือต้องการตรวจเพื่อต้องการทราบผลในเรื่องของการเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มเติม ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคโควิด -19 โดยการตรวจ ATK ไว้ให้กับประชาชนได้ตรวจแล้วได้ทราบผลทันทีภายใต้แนวคิดตรวจเร็วเจอเร็วรักษาเร็วเศรษฐกิจฟื้นเร็วเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยผู้มารับบริการต้องนำบัตรประชาชนมาแสดงตนเพื่อขอรับบริการทั้งนี้ในทางสำนักงานสาธารณสุขได้เน้นตรวจ ATK ให้กับนักเรียนนักศึกษาเป็นพิเศษเพื่อให้นักเรียนและนักศึกษาสามารถได้เข้าเรียนในห้องเรียนหรือในรูปแบบออนไซต์ได้และนักกีฬาที่เดินทางมาร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 รอบคัดเลือกภาค 2เนื่องจากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้มีการออกข้อบังคับให้นักกีฬาที่จะลงทำการแข่งขันต้องทำการตรวจ ATK ไม่น้อยกว่า 72 ชั่วโมง แต่ถ้าไม่ผ่านการตรวจ ATK ก็ไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันได้ ซึ่งประชาชนที่สนใจจะเข้ารับการตรวจ ATK สามารถเดินทางมาขอรับการตรวจได้ที่ศาลาขุนแผนในวันและเวลาราชการ 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไปนั่งรอไป นี่ฟังข้อก่อนเน้นแย่สองทีนะไหนแม่มานี่มาเอาไปมือนี่มากเลยรับรอง100%นั่งเฉยๆกั้นลมหายใจลูกนิดเดียว
1 2 3 4 5 สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวย New Normal Auction Super Number หมวดกม การเงินมั่งคั่งการงานมั่นคง ปิดประมูลวันเสาร์ที่ 22 มกราคม 2565 ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น
ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600 ทับ 600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
ผู้ประกอบการสถานบริการได้มีการปรับตัวตามมาตรการของรัฐบาลในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดระลอกที่ 5 นายพานุวัฒน์ สินแดนจันทร์ตัวแทนผู้ประกอบการสถานบริการได้ออกมากล่าวถึงการปรับตัวตามมาตรการของรัฐบาลในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดรอบที่ 5 สำหรับการออกมาตรการในการเร่งให้ปิดสถานบริการเร็วขึ้นกว่าเดิมก็มีผลกระทบเพราะว่าประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาใช้บริการเพื่อต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจโดยในการให้สถานบริการปิดเวลา 21 นาฬิกามีผลกระทบอย่างแน่นอนแต่พอไปดูที่จังหวัดอื่นๆสถานการณ์หนักกว่าซึ่งสถานบริการปิดให้บริการไม่ได้โดยทางสถานบริการในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือกับทางหน่วยงานภาครัฐที่ได้ออกมาตรการแต่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในระลอกที่ 5 ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งเกิดมาจากสถานบริการและกิจกรรมที่มีการรวมตัวของประชาชนจำนวนมากเพราะฉะนั้นที่มาตรการของทางราชการที่ได้กำหนดมาเพื่อที่จะลดการรวมตัวของประชาชน ทางผู้ประกอบการทุกรายต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้เพื่อให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดในรอบที่ 5 ที่มีการลดน้อยลง และทางรัฐบาลได้มีการกวดขันสถานบริการที่มีจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้าน โดยให้ทางสถานบริการต้องมีมาตรฐานชาพลัส ตอนนี้หน่วยงานที่ได้รับผิดชอบได้มีการเร่งกระบวนการมอบมาตรฐานชาพลัสให้กับสถานบริการโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้มีการประชุมเพื่อที่จะรณรงค์ให้ผู้ประกอบการได้มีการยกระดับตนเองและมีการปรับตัวทั้งหมดซึ่งจะไม่มีผู้ประกอบการหรือสถานบริการสามารถหลีกเลี่ยงได้เนื่องจากเป็นกฎหมายซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยรักษาสมดุลในการแพร่กระจายเชื้อโควิด -19 และยังสามารถเปิดสถานบริการต่อไปได้ในส่วนร้านที่เป็นสถานบันเทิงที่ต้องการจะปรับตัวโดยหน่วยงานราชการให้โอกาสเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นลักษณะร้านอาหารให้ไปยื่นเรื่องกับทางอำเภอในพื้นที่นั้นๆทั้งนี้ทางอำเภอได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจบ้างแล้วพร้อมทั้งขอรับมาตรฐานชาพลัสให้เรียบร้อยถึงจะเปิดบริการได้แต่ถ้าสถานบริการไหนทำไม่ได้ก็ให้ปิดกิจการไว้เป็นการชั่วคราวไว้ก่อน
อย่างที่บอกว่าการเร่งเวลาในการปิดเปิดร้านเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วมันก็กระทบโดยตรง เพราะว่า คนท่องเที่ยวอย่างที่บอกครับเวลามาหย่อนใจเนี่ยก็จะต้องดื่มต้องกินแล้วก็หย่อนใจไปเรื่อยๆ การที่บังคับ ให้เราปิด3 ทุ่มเนี่ยมันมีผลกระทบอย่างแน่นอนนะฮะแต่ในผลกระทบเนี้ยเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเราก็ทุกข์นะแต่เราพอไปมองที่จังหวัดอื่นเขาเนี่ยดูจังหวัดอื่นๆที่หนักกว่าเราเนี่ยตรงนั้นเขาไม่ได้ขายไม่ได้กินเลยนะ เราก็มองตัวเองแล้วคิดว่าอ่ะ3 ทุ่มก็ต้อง3 ทุ่มแหละให้ความร่วมมือ อย่าลืมนะฮะว่าการติดโควิดระลอก5เนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยโอไมครอนแล้วก็เดลต้าเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากร้านอาหารที่เป็นกึ่งผับบาร์ที่มีการรวมตัวคนมากๆ แล้วก็กิจกรรมในการรวมตัวคนมากๆ เช่นบอล เช่น สนามกีฬา เช่นอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นมาตรการที่รัฐพยายามจะลดการรวมตัวกันเนี่ย โดยมีการเงื่อนไขที่ทำให้เราอึดอัดไปบ้างเนี่ย อันนี้ก็ยอมรับว่าจะต้องปรับตัวจริงๆ เพราะผมเชื่อว่ายังไงยังไงเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับมันจนกว่าสถิติจะเบาลง หรือว่ามีการ boost วัคซีนที่เพิ่มมากขึ้น จนกระทั่งโอไมครอนได้กลายเป็นโรคประจำถิ่น และเป็นไข้หวัดธรรมดาและอยู่กับเราได้ วันนั้นผมว่าเรารีบอดทนกันตั้งแต่ตอนนี้นะฮะเพื่อที่ให้โอกาสในการกลับมาทำกินเนี่ย เป็นปกติเนี่ยกลับมาเร็วๆเมื่อรัฐบาลเนี่ยประกาศว่าจะให้มีการกวดขัน ผู้ประกอบการที่อยากจะขายแอลกอฮอล์ในร้านเนี่ยต้องมีมาตรฐานชาพลัสตอนนี้ก็เร่งกระบวนการหนึ่งทำให้เขาเห็นความสำคัญ สองทำให้เขาได้มาตรฐานชาพลัสเนี่ยให้ง่ายที่สุดมีเทคนิคอะไรยังไงบ้าง วิธีการแนะนำทำชาพลัสคลินิกซึ่งวันนี้เนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทางสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาสาธารณสุขจังหวัด สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ตำรวจท่องเที่ยวหอการค้าที่ทำเกี่ยวกับมาตรฐานชาพลัสเนี่ยเขารวมตัวผนึกกำลัง แล้วก็จะมีการประชุมกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยกันรณรงค์ให้ผู้ประกอบการเนี่ยยกระดับตัวเอง
พรรคครูไทยเพื่อประชาชนเปิดสาขาพรรคที่กาญจนบุรีมั่นใจส่งผู้แทนลงสมัครครบทุกเขตขอโอกาสทำงานเพื่อชาวไทยเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2565 ที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่ 26 หมู่ที่ 2 ตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีพรรคครูไทยเพื่อประชาชนจัดประชุมจัดตั้งสาขาพรรคที่ 7 ครั้งที่ 1/ 2565 นำโดยดร.ปรีดาบุญเพลิง หัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชนพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคอาทิดร.ธวัชชัยพิกุลแก้ว รองหัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชน อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 นายตรีเพชรศรีกระพารองหัวหน้าพรรค นายสิริชัยวงศ์พัฒนกิจ รองหัวหน้าพรรค ซึ่งเป็นบิดาของน้องเทนนิส แชมป์โลกเหรียญทองเทควันโดโอลิมปิกเกม 2020 และว่าที่พันตรีพงษ์เพชรปรีดีวิสุทธิ์รองเลขาธิการพรรค โดยมีนายวรชาติจงเจริญวัฒนาหัวหน้ากลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมืองสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีนำอุปกรณ์การลงคะแนนมาเพื่อใช้ในการเลือกตั้งคณะกรรมการสาขาพรรคร่วมสังเกตการณ์การจัดประชุมในครั้งนี้โดยในช่วงเช้ามีชาวบ้านในอำเภอเลาขวัญทยอยเดินทางมาลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกพรรคครูไทยเพื่อประชาชนโดยใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเอกสารกรอกข้อมูลส่วนตัวโดยมีเจ้าหน้าที่ของพรรคอำนวยความสะดวกจนแล้วเสร็จและมีการประชุมชี้แจงทั้งหลักการข้อมูลต่างๆโดยทางดร.ปรีดีบุญเพลิงหัวหน้าพรรคได้กล่าวแสดงความยินดีและขอบคุณที่เข้าร่วมเป็นฐานในการขับเคลื่อนการพัฒนาต่อไปจากนั้นสมาชิกได้ยื่นญัตติในการเลือกตั้งกรรมการสาขาพรรคมีทั้งสิ้น9คนและมีจำนวนสมาชิกใช้สิทธิ์104 คน ผลการเลือกตั้งได้นายกิติศักดิ์เกิดดีเป็นหัวหน้าสาขาพรรคและได้มีการพูดคุยกับสมาชิกและคณะกรรมการบริหารพรรคนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนที่โรบินสันกาญจนบุรีบริเวณชั้น 2 หน้าศูนย์อาหารเริ่มอีกครั้ง 11 มกราคมถึง 31 มีนาคม 2565 นายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนที่โรบินสันกาญจนบุรีบริเวณชั้น 2 หน้าศูนย์อาหารเริ่มอีกครั้ง 11 มกราคมถึง 31 มีนาคม 2565 พร้อมด้วยนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีทีมบุคลากรการแพทย์สาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องโดยมีคุณโชคาวิทย์วสุวิรักโชติผู้จัดการฝ่ายบริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กาญจนบุรีคุณอเนกจินดาหลวงผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT กาญจนบุรีและคณะร่วมกิจกรรมรณรงค์ดังกล่าวนายแพทย์ชาติชายกิติยานันท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า กระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำแผนรับมือการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเพื่อชะลอการระบาดบรรเทาผลกระทบให้มากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นบลูโซนพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวยิ่งทำให้ต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นจะทำแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด -19 ทุกสัปดาห์มีการติดตามผลการดำเนินงานเรื่องวัคซีนในทุกพื้นที่ 13 อำเภอทุกวันการบริหารจัดการวัคซีนทุกสูตรตามหลักวิชาการคำนึงถึงวันหมดอายุของวัคซีนเร่งฉีดโดยเร็วก่อนวัคซีนหมดอายุและบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 เข็มที่ 1 เข็มที่ 2 และเข็มกระตุ้นให้บริการฉีดวัคซีนเชิงรุกในประชากรทั้งสัญชาติไทยและไม่ใช่สัญชาติไทยรวมทั้งการบริหารจัดการวัคซีนคงคลังอย่างมีประสิทธิภาพโดยจังหวัดกาญจนบุรีจะมีการเปิดศูนย์ให้บริการฉีดวัคซีนเพิ่มนอกเหนือจากโรงพยาบาลทุกแห่งยังมีศูนย์ให้บริการฉีดวัคซีนอีกหลายแห่งดังนี้ 1. โรบินสันกาญจนบุรีบริเวณชั้น 2 หน้าศูนย์อาหารเริ่มอีกครั้ง 11 มกราคม 2565 ห้างโลตัสกาญจนบุรีบริเวณร้านกาแฟอเมซอนเริ่ม 4 มกราคม 2565 ห้างบิ๊กซีกาญจนบุรีบริเวณโถงด้านหน้าเริ่ม 4 มกราคม 2565 TMK กาญจนบุรีบริเวณชั้น 2 หน้าโรงภาพยนตร์เริ่ม 4 มกราคม 2565 ร้านของฝากสีฟ้าท่าม่วงเริ่ม 5 มกราคม 2565 ห้างกนกการบริเวณชั้น 3 เริ่ม 4 มกราคม 2565 วัคซีนหลักจะเป็นแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์โดยให้บริการทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างด้าวไม่จำเป็นต้องมีทะเบียนบ้านในกาญจนบุรีซึ่งเป็นบริการดีๆจากใจสาธารณสุขกาญจนบุรีตั้งใจมอบให้ประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงวัคซีนได้ง่ายที่สุดสะดวกที่สุดสบายที่สุดสถานที่ฉีดวัคซีนทั้งเข็ม 1 เข็ม 2 และเข็มกระตุ้นโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ และผู้มีโรคประจำตัวผู้ป่วยเรื้อรังยิ่งจำเป็นต้องฉีดเพราะถ้าท่านได้รับเชื้อจะมีความเสี่ยงมีโอกาสป่วยรุนแรงหรือเสียชีวิตได้ เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวท่านหยุดความรุนแรงและการสูญเสียด้วยการฉีดวัคซีนนอกจากเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเต็มที่ร่วมกับมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting ที่สำคัญขอความร่วมมือประชาชนทุกคนในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองขั้นสูงสุดได้แก่ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเว้นระยะห่างสวมหน้ากาก 100% ตลอดเวลาเมื่ออยู่ที่สาธารณะอย่าใช้มือสัมผัสหน้ากากใบหน้าตาจมูกปากล้างมือหรือใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นผิวที่สัมผัสบ่อยๆแยกของใช้ส่วนตัวกินอาหารปรุงสุกใหม่แยกสำรับใช้ช้อนส่วนตัวระมัดระวังเมื่อไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์และการรับประทานอาหารร่วมกันหลีกเลี่ยงสถานที่รวมตัวกันของคนหมู่มากการเดินทางไปสถานที่ต่างๆด้วยความระมัดระวังเลือกร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นระบบเปิดอากาศถ่ายเทสะดวกคนไม่แออัดขอให้สังเกตอาการหลีกเลี่ยงสัมผัสใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงทั้งคนในครอบครัวและคนรู้จักและช่วงกลับมาทำงานหลังเทศกาลปีใหม่อาจมีการระบาดมากขึ้นทั้งนี้หากสงสัยว่าตนเองเสี่ยงควรตรวจ ATK เพื่อให้รู้ผลเร็วและเข้าสู่ระบบควบคุมป้องกันโรคได้เร็วลดการแพร่เชื้อในชุมชน
ริวใช้ NT Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก 600 ทับ 600 490 บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง 30 เมษายน 2565 โทร 1888 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวย New Normal Auction Super Number หมวดกม การเงินมั่นคั่งการงานมั่นคง ปิดประมูลวันเสาร์ที่ 22 มกราคม 2565 ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ 5 ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ 1 ปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ 034 512 144 บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านรักธานินปกป้องทานรัก